นี่นะคะ เราเจอวิวที่แบบสวยมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าบ้านมุงเนี่ยเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย ภาพที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยคือสวยจริง ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะวันนี้วันอาทิตย์อะจะพาแม่กับป้าไปไหนดี ให้อยู่แต่ในโรงแรมน่าจะเบื่อเนาะที่พิษณุโลกเนี่ยนอกจากวัดมันมีที่ไหนให้เราเที่ยวอีก เราก็เลยไปเจอสถานที่หนึ่งชื่อว่าเนินมะปรางเราเนี่ยไม่เคยไปกันมาก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่พอเรา search รูปเนี่ยแล้วเราก็ถามพนักงานที่โรงแรมก็บอกว่าเนินมะปรางเนี่ยเป็นภูเขาเป็นหมู่บ้านเราจะไปดูกันว่าที่เนินมะปรางเนี่ยจะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะวันนี้ ตอนนี้นะคะกำลังมุ่งหน้าไปสู่เนินมะปราง มาวันนี้อากาศดีมากข้างทางนะคะ มีหุบเขาล้อมรอบนี่นี่ขอขอโชว์หน่อย ตอนนี้เรามาถึงที่เนินมะปรางปัญหาคือไม่รู้จะเที่ยวที่ไหน ตอนนี้ขับรถหลงวนไปวนมาอยู่ในหมู่บ้านใดสักหมู่บ้านหนึ่งตอนนี้ก็กำลังจะ search Google ไปบ้านมุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ บ้านมุงแล้วค่ะ สงสัยจะมาถูกที่นะคะ ดูวิวข้างหน้าสวยมาก ตอนนี้นะคะก็แวะร้านอาหารข้างทาง เป็นร้านแรกเห็นรถจอดเยอะเราหิวข้าวพอดีก็เลยมาจอดทาน แต่ว่าน่าจะเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ เพราะว่าเห็นมีรถที่เป็นแบบที่พักแต่ว่าตอนนี้ปิดนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟวิวก็ไม่ได้แย่นะคะ ข้างหลังเราเป็นเขาแล้ว
อ่ามันน่าจะเป็นร้าน
เช็คอินของที่นี่
เจอจุดเช็คอินของ
บ้านมุง
เพราะว่าเขาบอกว่า สามร้อยหกสิบ องศา
อืม
บ้านมุงแต่ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะแต่ถามว่าสวยไหมก็สวย
ก็ เราจะมาแวะกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปข้างในต่อ อืมอร่อย มาเวลานี้ก็คือว่าร้อนมากค่ะ
กี่โมงตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลาแปดโมงสี่สิบนะร้อนมาก
เออ
สถานที่เที่ยวตรงนี้แนะนำให้มาช่วงเย็น
หรือไม่ก็ตอนเช้าเช้า
หรือไม่ก็ตอนเช้าๆค่ะ
อืมหน้าหนาวก็น่าสนใจ
หน้าหนาวอากาศน่าจะดีนะคะ ร้อนๆแบบนี้ก็ดีฆ่าโควิดได้ดี
เออ
นี่นะคะ ตอนนี้ขับรถเล่นเข้ามาข้างใน เราเจอวิวที่แบบสวยมาก สวยจนเราจะต้องจอดรถเพื่อลงมาถ่าย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าบ้านมุงเนี่ยเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สวยงามมาก ภาพที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยคือสวยจริง ดูค่ะ ไม่ต้องบอกว่าหญ้าหญ้า
หญ้าไหนต้นข้าว
ทุกคนตรงนู้นคือไม่ใช่หมอกนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเผาอะไรแต่ว่า พอเราเห็น feeling อย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอากาศมันดีแล้วเหมือนได้หมอกได้หมอกได้หมอกไปในตัวนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่
ระหว่างทางที่ขับเข้ามาจะเป็นภูเขาหินอย่างเงี้ยคิดว่าถ้ามาหน้าหนาวหรือปลายฝนคิดว่าน่าจะสวยมาก
ทำไมเนินมะปรางไม่เห็นมีมะปรางเลย เนินมะปรางเจอแต่มะม่วง สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประทับใจวิวที่เรามาที่บ้านมุงสวยมาก ทีแรกก็รู้สึกว่าผิดหวังนิดนึง เพราะว่าเราไปหลงมาคิดว่าจะไม่มีอะไร แต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้สัมผัสธรรมชาติของจริงเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ แนะนำให้มาค่ะ